พามาชมคลังอาหารอยู่หลังบ้านครับ สดกว่าในตู้เย็นอีกครับ <laughs> สวัสดีครับ พามาชมคลังอาหารอยู่หลังบ้านครับ สดกว่าในตู้เย็นอีกครับ <laughs> ทำเป็นแหล่งอาหารเนี่ยครับ ทำเป็นแหล่งอาหารของตัวเองไว้ครับ เนี่ยครับทำบ่อซื้อกระชังบกมาครับ นะครับ ผมปล่อยเมื่อวันที่ เนี่ยครับ เขียนไว้อยู่ บิ๊กอุย300ตัวเมื่อวันที่18กรกฎาคมครับ มาถึงวันนี้ก็ได้ <coughs> 10 วัน 11 วันเนาะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ถึงเวลากินอาหารนะครับ ผมจะเรียกตอนนี้ยังเงียบอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเรียกอ้าวได้เวลาแล้ว ได้เวลากินแล้วออกมากันเร็วออกมารอเลย เนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มขยับแล้วเห็นไหมครับ ออกมาเร็วออกมารอเลย ได้เวลากินแล้ว เนี่ยครับ เริ่มออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารก่อนครับ มาเร็วเร็วเร็วมารอเร็ว ได้เวลากินแล้วเร็วเอาเร็ว ออกมาเร็ว เห็นไหมครับ <laughs> โอ้ยน่ารักเชียวครับเนี่ยออกมาเป็นแถวเลยครับ ได้เวลากินแล้ว นะครับ โตขึ้นเรื่อยๆครับโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับตอนปล่อยแรกๆ300ตัววันแรก ตายไป3ตัวครับวันที่2ตายไปอีก4ตัวครับ พอหลังจากนั้นไม่มีตายเลยครับ ปล่อยแรกๆบางตัวเขาอาจจะไม่สมบูรณ์เนาะที่เขาตายนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ครับส่วนอาหารที่ให้เนี่ยครับ เป็น เม็ดเล็กครับเป็น อะไรนะเฟิร์สฟิตครับเฟิร์สฟิตอาหารปลาดุกเล็ก ยี่ห้อเฟิร์สฟิต กระบอกตัวเนี้ย ให้ปลากินโตไวให้กบกินก็โตไวครับเขาบอก กินแล้ว กินให้หมดเลยนะเนี่ยครับ น่ารักเนี่ยครับอยู่แถวนี้ก็มี เนี่ยผมจะให้แถวนี้ด้วยครับบางตัวเขาไม่กล้าออกไปเนาะ ก็ให้ใกล้ๆก็จะได้กินกันทั่วถึง ครับปึ๊บ ผมจะเปลี่ยน ผมจะถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำทุก7 วันครับถ่ายน้ำให้เขาไม่ถึงกับเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยครับ วิธีเปลี่ยนน้ำก็ง่ายครับนี่ก็ถอดนี่เลยครับเนี่ย ถอดนี่ออกเลย แล้วก็ ดึงนี้ออกแล้วก็ปล่อยลงนี่เลยครับ ตอนนี้เขายังเล็กถ้าเขาโตแล้วผมง่ายที่เดียวครับนี่ครับผมทำที่ปล่อยน้ำทิ้งไว้นี่ครับ ปล่อยตรงนี้ออกเลยก็ได้ครับง่ายดี ทุกอันครับทุกอันผมจะทำไว้ที่ปล่อยน้ำหมดเลย <coughs> เนี่ยครับที่ขังรอบนอกนะครับ ที่ใส่ตะข่ายแบบนี้ ที่ใส่แบบนี้นะครับเพราะว่า แถวนี้หนูเยอะครับเอ้ยมีหนูเยอะแมวครับ หนูก็มีครับหนูก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็แมวก็เยอะครับนี่แมวก็ชอบมานั่ง นอนในเล้า เนี่ยครับที่เก็บข้าวครับ ครับมานอนในนี้ อันตรายครับผมก็เลยต้องล้อม อย่างมิดชิดครับทำอย่างดี ครับเรารู้ว่า <coughs> ธรรมชาติเป็นอย่างนี้เราก็ต้องหาทางป้องกันเอาครับ เพื่อ เซฟของเราครับ ครับ ส่วนฝั่งนี้ครับผมก็ยังไม่ได้เอามาลงครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยงข้าวอยู่ครับ <laughs> เป็นกล้าข้าวญี่ปุ่นครับ ว่าเวลาเขาโตพอสมควรแล้วต้องเอาลงแช่น้ำครับผมก็เอามาลงในนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพอ เอาข้าวไปดำเสร็จ ก็จะเอาคิดว่าจะเอากบมาปล่อยครับนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้เป็นบ่อ เลี้ยง หอยเชอรี่สีทองครับผมสั่งมาแล้วของมายังมาไม่ถึงครับ เนี่ยป้องกัน หนูป้องกัน แมวครับป้องกันได้หมดเลย ก็เอาตะข่ายคลุมอย่างดีครับเปิดเข้าเปิดออกได้ครับเนี่ยครับ เปิดง่ายนะครับ เอาผักนี้มาลง ก็เดี๋ยวอีกวันสองวันก็ หอยเชอรี่สีทองก็จะมาถึงก็จะมาปล่อยครับแล้วค่อยมาดูอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ ก็เป็นการสร้างแหล่งอาหารไว้ครับ แต่ก็ที่นาก็มีครับที่นาผมก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาในสระก็เยอะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เอามา ทำที่ไว้ที่บ้านมันก็สะดวกดีครับ เวลาจับกินอะไรก็สะดวกครับ หรือ บางทีถ้าว่างก็ถามซื้อเราก็สามารถขาย ได้ค่า อาหารครับ อย่างน้อยๆก็เลยค่าอาหารคืนที่เหลือเราก็ได้กินเองด้วยครับ ก็แล้วก็อีกอย่างครับ สมมุติเราเอาปลาที่สระมาได้เยอะๆมาเราก็ปล่อยเอาไว้ในนี่ก่อนเลยครับ มาพักไว้ที่นี่ สะดวกครับ ใครมาถามหาซื้อเราก็สามารถเอา ให้เขาได้ง่ายเลยครับ พร้อมให้ทุกเมื่อครับ มาสั่งตอนไหนก็สามารถเอาให้ได้เลยครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ